ยังรักยังรอแค่เธอ เธอเคยรู้ไหม
นี่แม่นิด จำไว้นะกาแฟของท่านเจ้าคุณใส่น้ำตาลช้อนเดียว
จ้ะ
คนรับใช้บ้านเราก็แทบจะเดินชนกันตายอยู่แล้ว คุณแม่จะจ้างแม่คนใหม่นี้อีกทำไมคะ
แม่นิดกำลังลำบากลูก มีเรื่องร้อนกายร้อนใจ แม่สงสาร ก็เลยอยากช่วย
ตาย ชอบเพิ่งทราบว่าคุณแม่เป็นคนใจบุญสุนทานขนาดนี้ ความจริงบ่าวบนเรือนนี้ก็มีลัดดาอยู่แล้ว แล้วแม่เนี่ยจะมาทำอะไรล่ะคะ
จริงเจ้าค่ะ
แม่ลัดดา ก็ให้จัดการธุระปะปังของแม่ บางครั้งก็ต้องไปไหนมาไหนกับแม่ด้วย ส่วนแม่นิด ก็ให้ดูแลรับใช้เจ้าคุณพ่อไป
แม่นิด ไปหยิบสารานุกรมที่ฉันอ่านค้างไว้เอามาให้ที
อยู่บนชั้นหรือจ๊ะ
ใช่ เล่ม10นะ
จ้ะ
ยังไงคะเจ้าคุณพี่ ถูกใจไหมคะแม่นิดคนนี้
ก็เรียกง่ายใช้คล่องดีนะ ไม่เหมือนอีบางคน นางบางคนน่ะนะ ใช้อะไรนิดอะไรหน่อยก็หน้างอคอคอด
จ้ะ
อ่ะไหนมาดูสิ <laughs> ใช่ใช่ เออเก่งมากนิดเก่งมาก
ตาย นี่แกรู้ภาษาฝรั่งด้วยหรือ
ไม่รู้หรอกจ้ะ
ไม่รู้ ไม่รู้แล้วแกหยิบมาถูกได้ยังไง
นิดจำได้นะจ๊ะว่าท่านเจ้าคุณกำลังอ่านหนังสือชุดนี้อยู่
ตัวเลขก็เป็นตัวเลขโรมัน แล้วแกรู้ได้ยังไงว่าเล่มไหนเป็นเล่ม10
นิดก็เทียบกับตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกานะจ๊ะ
<laughs> เออ คนมันฉลาดนะมันก็มีไหวพริบ ไม่เหมือนอีบางคน วันก่อนนะ ฉันใช้ให้ไปเอาหนังสือบอกว่ามันเป็นปกหนังสีดำมันๆเออเวรกรรม มันดันไปหยิบเกือกหนังสีดำมาให้ <laughs>
ป้าเชิญคุณหญิงให้เงินเดือนมาตั้ง50 บาทตายมาทำงานปุ๊บเงินเดือนก็ข้ามหัวฉันไปแล้วอ่ะ
แต่เองน่ะเป็นต้นห้องคุณหญิงได้เบี้ยใบ้รายทางอยู่ตลอดไม่ใช่เหรอนางรัตดา
โอ๊ยแหม มันจะกี่อัดรถกัน
เองกับไอ้เงี่ยมสองคนผัวเมียเงินเดือนรวมกันน่ะก็เป็นร้อยเป็นช่างไม่ใช่หรือ
โอ๊ยมันคงถึงหรอกป้ามีเงินน่ะมันก็ไปกรอกขวดเหล้าหมดเลยเนี่ย
โอ้ย ก็ดีกว่าแก
ทำไม
เดี๋ยวซื้อเสื้อเดี๋ยวซื้อสร้อยเดี๋ยวซื้อแป้งโอ้ไม่เห็นมันจะสวยขึ้นเท่าไหร่เลย
นี่ผัวบ้าว่าฉันไม่สวยแล้วฮะฮะฮะ
ใครอยากทำงานบนเรือนก็ทำไปเถอะฉันน่ะขอแค่ซักรีดอยู่ข้างล่างสบายใจกว่า
ทำไมยะนางหวิน
ท่านเจ้าคุณน่ะยกไว้เถอะท่านน่ะใจดีแต่คุณหญิงกับคุณชอบประการเนี่ยสิจะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้เอานี่เอานั่นเอานั่นโอ๊ยหัวใจฉันจะโอ๊ยโอ๊ย
ดีนะที่เป็นแม่นิดแกนะแกปากไม่มีหูรูดเลยนางหวิน <laughs> กินข้าวเถอะหนู
จ้าป้าชื่น
จ้ะแม่นิดลองชิมแกงไก่นี่สิจ๊ะอร่อยอร่อย
จอเกาหลีกูจอเลยนะนี่ฉันเป็นเมียนะตักให้ฉันบ้างสิ
โอ้จะตักอะไรแกกินอิ่มแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่อิ่มยังอยากจะ
อ้าว ก็อิ่มกันทั้งผัวทั้งเมียแล้วไม่ใช่หรือ ไอ้เงี่ยมไปเตรียมรถเตรียมลาให้คุณหญิงไป
จ้ะป้า
เองด้วยนางรัตดา เองต้องตามคุณหญิงไปญาติมิตรไม่ใช่หรือ เอาแม่นิด มากินข้าวแล้ว
จ้ะป้า แม่นิดมาก็ดีนะแต่ก่อนมันน่ะหึงฉันแต่พอแม่นิดมามันก็เปลี่ยนไปหึงแม่นิดแทน
อย่างกับผัวมันอะรูปงามซะเต็มประดา
เราไปหลงเชื่อไอ้นักสืบนั่นเลยไปมังงุมมังงาหลายอยู่ที่ปากใต้เสีย2 อาทิตย์เสียเวลาจริงๆเลย
แล้ว ตอนนี้เจ้าสรรเป็นยังไงบ้างครับคุณอา
หมอบอกว่าปลอดภัยดีทุกอย่างนะ แต่ ความทรงจำช่วงความจำเสื่อมมันหายไปหมดแล้ว
ยังไงครับ
คือพอมันฟื้นขึ้นมาเนี่ยมันคิดว่าเพิ่งผ่านวันมั่นไปไม่กี่วัน แล้วมันยังเข้าใจว่าที่มันโดนผ่าตัดเนี่ยเพราะว่ารักษาแผลที่มันโดนตีตอนโดนปล้น
แล้ว ทำไมเราไม่บอกความจริงกับสรรไปเลยล่ะครับ
นั่นสิครับ เจ้าสรรไม่ใช่คนขวัญอ่อนน่าจะรับความจริงได้
พอเรื่องที่สีชัง สรรไม่ควรจะรู้นะสิคะ
ทำไมเหรอครับ ที่สีชังมีอะไร
นั่นสิคุณน้องเกิดอะไรขึ้นที่สีชัง
ตอนที่สรรไปถึงสีชัง สรรเกือบจมน้ำตาย แต่มีคนมาช่วยสรรเอาไว้
ใครครับ
คนที่ช่วยสันเอาไว้ เป็นพวก โจรกลุ่มหนึ่งบนเกาะนั่น พวกมันพาสันไปเป็นพวก พาสันไปร่วมปล้นก่อคดีอยู่หลายครั้ง
ตายละ
คงไม่ถึงกับไปฆ่าใครเข้าๆนะคุณน้อง
สุก็หวังเช่นนั้นค่ะ พี่เสวกกับคุณบุญมา คงจะเห็นด้วยกับสุนะคะ ว่าเราจะให้สันรู้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนเกาะสีชัง ไม่ได้เด็ดขาด
ถ้าอย่างนั้น เราควรจะบอกเจ้าสันว่าอะไรครับ
หลังจากที่คุณถูกจี้ชิงรถ สัน คุณก็เดินเสซังเลือดท่วมตัว สันคะ จนมาเจอสุ สัน สันคะ สัน แต่พอคุณฟื้น คุณก็จำทุกอย่างไม่ได้ คุณหมอบอกว่าคุณความจำเสื่อมชั่วคราว ให้พาคุณไปพักฟื้นในที่ที่ไม่มีใครรบกวน สุก็เลยพาคุณไปพักฟื้นที่บ้านสวนของคุณแม่ของสุ รู้ไหมคะสัน ว่ามันทรมานเพียงใด ที่ต้องคอยพยาบาลคุณ ทั้งที่คุณจำสุไม่ได้เลยแม้แต่น้อย
ผมขอโทษ ขอโทษจริงๆที่ทำให้สุต้องลำบาก ต้องทุกข์ใจขนาดนี้
ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อคุณละ สุทำได้ทุกอย่าง
ผมรักคุณนะสุ
สุก็รักคุณค่ะสัน
คุณน้องสาวของนายเนี่ย แต่งนิยายเก่งกว่าฉันอีกว่ะ
เออ ฉันก็เพิ่งรู้อ่ะ
ยังรักยังรอแค่เธอ เธอเคยรู้ไหม ฉันไม่เคยลบลืมเลือน